ถ้าชีวิตดีจริงต้องมีความเป็นปกติด้วย ถ้าเราพบความไม่ปกติในตัวเอง แปลว่าชีวิตยังไม่ดีจริง
ตกลงเธอเคยมีแฟนไหม
มีสิฮะ
เอาแล้วไม่มีใครรู้ทำไมเธอไม่บอกล่ะฉันก็นึกว่าเธอขายไม่ออก
ก็นี่ไง โอ้ ดูหน้าสิฮะ อย่างเงี้ยเหรอฮะหาขายไม่ออก แรดมาแรดมา
ไม่หรอก ไม่หรอกค่ะ
นิดนึง
เคยปฏิเสธขันหมากหรือทำให้ขันหมากล่มมาถึง2 ครั้ง
ถ้าคบกันแล้วมีปัญหาก็ให้แยกกันอย่างมีปัญญาค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าอู้ชอบแล้วก็อยากจะอยู่คนเดียวไปจนตายนะคะ
ก็ยังอยากมีอยู่
ถ้ามีคนดีๆนะคุณประกาศออกโทรทัศน์ตอนนี้เลย มาหน่อยเร็ว มา
เฮ้ยตอนนั้นเขากวักเรียกกูเหรอเฮ้ยไม่เอาไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ย มาเลยมา
ไม่เอา เขาอยากได้เมียแต่เขาไม่อยากได้แม่สมมุติเขาคิดอย่างนี้ขึ้นมาอุ๊จะตอบยังไงคะ
ก็ตอบว่าถ้าคุณเป็นพันนั้นก็ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน เพราะฉันอยากได้ผู้ชายฉลาดค่ะ ฉันไม่ชอบผู้ชายโง่ เข้าใจปะ มีคนมาติดต่อหนูไปเป็นเมียน้อยเพียบ เราควรจะเป็นเมียน้อยตอนที่สังขารเรามันโอเค เขาได้เราไปได้คุ้มกับที่เขาจ่าย จะไปเป็นเมียน้อยตอนแก่ๆเหี่ยวๆนี่ทำไมอะสงสารไอ้คนจ่ายไม่จัดง่าวจ่ายหนูหรอก
เขาบอกว่าอกหักรักคุดก็เลยเข้าวัด
ใช่ไหม ใช่ไหม
จริงหรือเปล่าล่ะ
แล้วอาจารย์เชื่อมา
ก็ฉันก็ว่าอาจจะมีมูลเพราะฉันไม่ได้คุยกับเธอไง
หน้าตาขนาดนี้เนี่ยนะต้องแบบว่าอกหักเข้าวัด
บางคนเขาก็ปั้นสีหน้าเก่งนะคะนักแสดงอะค่ะ
คือเขามีคำพูดถ้าผู้หญิงเดินเข้าวัดนะต้องเป็นพวกอกหักหลักลอยคอยงานสังขารโทรมค่ะ อันนี้คือคุกค่ะคุกผู้ชายที่ภูเก็ตค่ะนักโทษนั่งฟังอยู่เนี่ย
หรอ เขาก็ศรัทธาเราเชื่อฟังแม่ชีสันสนีไหมคะ
มากเดินเข้าไปในดงผู้ชายอะค่ะ ถือไม้ลากสายเดินเข้าไปแล้วบอกว่ามาวันนี้ไม่ได้มาสั่งสอนอะไรแต่ว่ามาในฐานะแม่คนหนึ่งนะที่มาเยี่ยมลูกผู้ชาย
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง สตาร์แม็กซ์ แซ่บทั้งช่อง